ครับก็เป็นเครื่องโม่บดลำขนาด 18 นิ้วนะครับ ตัวนี้ โม่บดแกลบนะครับ ตัวพับข้างหน้าจะหมุนเข้าหมุนซ้ายจะเข้านะครับ ก็คือ ให้สัมผัสกันนิดนึงมีเสียงดังชัดๆๆนะครับตัวนี้ ครับวัตถุดิบจะไหลออกมาดีนะครับ จะไม่ต้องอัดแน่นมากนะครับเอาพอเบาๆนะครับ พอเบาๆพอได้มีเสียงดังนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นหินกับหินนะครับ ชุดข้างหน้าเป็นหินขัด ชุดกลมก็หินขัดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ครับขัดพอเบาๆนะครับ ตัวนี้ ครับ อันนี้เป็นแกลบวัตถุดิบนะครับ ก็คือจะมีฝุ่นละอองเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเป็นแกลบเปล่าๆนะครับ เราต้องผสมกับลำลงสี ครับใช้ลำเป็นตัวผสม นะครับฝุ่นละอองจึงจะไม่มีนะครับตัวนี้ แล้วก็เทวัตถุดิบลงกระบะบนนะครับ เดินเครื่องแล้วค่อยเปิดลิ้น เดินเครื่องเสร็จค่อยเปิดลิ้น ปิดเปิดตัวนี้ ปล่อยเบาปล่อยแรงอยู่ตัวนี้ถ้าเป็นแกบเปล่าๆคือเปิดได้หมดเลยนะครับ เปิดได้หมดแต่ถ้าเป็นข้าวเปลือกหลีไว้นิดนึงดูจากกำลังมอเตอร์นะครับ เดี๋ยวเครื่องมันจะติดนะครับ เป็นไงครับพอให้ปลากินได้ไหม <laughs> ได้เนาะครับเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมูนะครับ พวกนี้อาหารพวกหมูพวกวัวนะครับ ครับ เป็นแกลบที่ออกจากเครื่องสีข้าวนะครับ สามารถที่จะนำมาบดนะครับมาบด ก็ปล่อยทำงานไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ปล่อยทำงานไปเรื่อยๆ ครับ วัตถุดิบหมดก็เทข้างบนนะครับ วัตถุดิบหมด ถ้าวัตถุดิบหมดนะครับ ก็ปิดลิ้นไว้ก่อน ปิดลิ้นตัวนี้ไว้ นะครับ หรือถ้าเติมก็เติมได้เลย ไม่ต้องปิดลิ้นเติมได้เลย เติมแกบลงไปก่อนนะครับ เติมแกบลงไป นะครับ แต่ถ้าจะหยุดเครื่องก็ให้มันหมดเกลี้ยงเลยนะครับ ถ้าหยุดตอนมีวัตถุดิบอยู่ข้างในก็คือเครื่องจะติดนะครับเครื่องโม่ มันจะติดครับผม ก็คือเราต้องหยุดไว้ก่อนนะครับ ข้าวครึ่งเม็ดข้าวครึ่งเม็ดก็บดได้นะครับบดได้ ตอนนี้บดได้ ครับ วัตถุดิบก็จะไหลลงไปเรื่อยๆ เอามาลองใส่เครื่องก็ได้ครับ ข้าวครึ่งเม็ดเอามาลองบดนี่ก็ได้ ปลายข้าวอ๋อครับได้ครับปลายข้าวได้ ครับผม วัตถุดิบต้องหมดนะครับหมดถึงหยุดเครื่องได้นะครับ หยุดไหลเลยนะครับหยุดไหลเลยแล้วก็ปล่อยเครื่องเปล่าไปสักนาที2นาทีนะครับ ไม่ให้มีการไหลนะครับเครื่องจะเบานะครับก็สามารถปิดเบรกเกอร์ได้แล้วก็เดินเครื่องทำงานต่อได้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่นะครับท่านเดชานะครับที่ใช้บริการตลอดมานะครับจาก นครชัยการช่างนะครับมาติดตั้งนะครับกับเครื่องสีข้าวของกลุ่มชุมชนนะครับตัวนี้3หัวสีนะครับวันนี้เราก็มาเปลี่ยนระบบหินขัดเครื่องสีข้าวนะครับแล้วก็เซตระบบนะครับตัวนี้ ช่างก็ประกอบเปลี่ยนหินให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะเทสเครื่องนะครับเดินเครื่อง นะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับก็เลือกใช้บริการนะครับนครชัยการช่างนะครับวันนี้เราอยู่ที่คลอง12นะครับเขตหนองจอกนะครับหนองจอก ครับกทมนะครับกรุงเทพมหานครนะครับตัวนี้ ครับก็ขอขอบคุณนะครับ